สบายและที่ใครชื่นชมเพราะฝนมันทำให้ฉันชื่นใจ อาจจะใครหลายคนที่ฟ้าฉันมันช่างเป็นใจแต่ทำให้ใครต่อใครได้ใกล้ชิดกัน อาจจะเย็นสบายและใครใครชื่นชมแต่ฉันไม่ชอบเวลาที่ฝนพรำฉันยังหนาวจับใจ เวลาที่ฝนนั้นครึ้มดำแต่ฉันไม่มีใครอยู่ข้างๆกาย ก็ฝนพรำมันทำให้ฉันนั้นเหน็บหนาวเข้าไปถึงข้างในแล้วก็ทำให้ใจฉันลอยลา ก็ฝนพรำมันทำให้ฉันนั้นต้องเสียน้ำตาโปรดเธอฟ้าช่วยสั่งฝนให้หายไป ขอวอนเธอฟ้าช่วยสั่งให้ฝนหยุด หัวใจมันชำรุดไม่มีสักคนเคียงข้างกายฟ้าช่วยสั่งให้ฝนสลายคืนนี้เหงาจะตายไม่มีใครเลยสักคนให้กอด โอ้นี่ขนาดไม่เหมือนนะเนี่ย สักที
ผมชื่อจอร์ด
ที่เย็นสบายและมีใครชื่นชมแต่ฉันไม่ชอบเวลาที่ฝนพรำมันช่างหนาวจับใจ เวลาที่ฝนครึ้มดำเพราะไม่มีใครอยู่ข้างๆกาย ก็ฝนพรำมันทำให้ฉันนั้นเหน็บหนาวเข้าไปถึงข้างในแล้วก็ทำให้ใจฉันลอยลา ก็ฝนพรำมันทำให้ฉันนั้นต้องเสียน้ำตาโปรดเธอฟ้าช่วยสั่งฝนให้หายไป ขอวอนเธอฟ้าช่วยสั่งให้ฝนหยุด หัวใจมันชำรุดไม่มีสักคนเคียงข้างกายฟ้าช่วยสั่งให้ฝนนั้นสลาย คืนนี้เหงาจะตายไม่มีใครเลยสักคน